สวัสดีค่ะ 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 special live นะคะ ว่าจะไม่มาแล้วนะคะ แต่ว่าอ่ะ สักหน่อยหนึ่งสั้นๆแล้วกันวันนี้นะคะ กับวันที่ 11 นะคะ ปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตนะคะ หลายคนนะคะ อยากจะรู้ว่าทำไมหนูถึงไม่สำเร็จสักทีนะคะ ฟังคลิปนี้อ๋อเลยค่ะ สักครู่เดียว เราจะรีบกลับไปไลฟ์เขานั่งกินข้าวกันก็เลยต้อง ดังนี้พอเราไลฟ์ปั๊บเขาขึ้นรถเลย <laughs> ใครอยากเป็น กดจักรวาล สวัสดีทุกคนค่ะ ไปไหม ต้องใช้โทรศัพท์มือถือนะคะพี่เพิร์ถือ ตายไม่กลัวกลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัวกลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน สวยและชัด ชีวิตก็เลยบรรเจิดดูดีดูดีกฎจักรวาลทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยและชัด อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาลเช็คนิดนึงค่ะภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไม่เอ่ยนะคะ อ่ะที่รักไปได้แต่เขาทำ
เอาไม่เอาขาตั้งก่อนเลย
ไม่เป็นไรลูก เพลินแบตจะหมด ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ อ่ะ เช็คนิดนึงลูกภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนนะฮะคุณขา สวัสดีค่ะหน่อยค่ะทักทายค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นะคะ
โอ้ไฮโย
อ่ะ เรามาทำบุญนะคะกันที่เชียงรายนะคะโยนกนครนะคะอ่ะ เดี๋ยวรีบเข้าเนื้อหาเลยนะคะรีบจบนะวันนี้ครูจะนอนเร็วนะเพราะครูต้องตื่นเช้านะคะ อ่ะมาเลยนะคะเบิกบานประมาณนี้นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวนะพี่ขาปิดไฟสีฟ้าได้ไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ โอเคมา วันนี้นะคะทำไมถึงไม่สำเร็จสักทีนะคะฟังเรื่องนี้นะคะคุณจะอ๋อเลยนะคะวันนี้ ครูได้เห็นลูกศิษย์หลายคนนะบอกครูว่าครูขา หนูอยากจะประสบความสำเร็จครูขาทำไมหนูทำแบบครูมาเนี่ยหนูไม่สำเร็จสักทีนะครูขาหนูดูครูมา2 ปีแล้วค่ะแต่หนูยังไม่ได้เท่าครูนะคะยังไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครูขามีทางลัดอะไรอีกไหมคะที่หนูจะเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะวันนี้ มีคำตอบนะคะในคลิปนี้เลยสวัสดีทุกคนนะคะไม่ได้ทักทายนะเพราะว่าครูอยู่ในรถนะเวลาเอ่ยชื่อแล้วเพ่งนะคะเดี๋ยวจะโอกอากซะก่อนนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียนพร้อมนะคะเบิกบานในดวงจิตพร้อมรับนะพลังงานดีๆกับครูสิตานะคะ อ่ะมาสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตกันในวันที่ 11นะคะวันแห่งปาฏิหาริย์พอดีเลยนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยอนุโมทนาบุญก่อนนะคะครูสิตานะคะแล้วก็ นะลูกศิษย์ที่น่ารักทั้งหลายนะคะรวมถึงนะคะลูกศิษย์ที่หน้าเพจครูสิตานะคะแล้วก็สามีนะคะที่น่ารักนะคะเราร่วมมาทำบุญนะคะน้องชายด้วยนะคะเรามาร่วมทำบุญนะคะซื้อ ที่ดินถวายนะ ที่โยนกนครนะคะ20ไร่นะคะ20ไร่ด้วยกันนะคะเป็นงานบุญใหญ่ของพวกเรานะคะชาวกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะทำดีนะคะไม่ได้หวังอะไรนะคะปิดทองหลังพระนะคะสิ่งหนึ่งที่ครูบอกเราไม่ได้ต้องการได้หน้าอะไรค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูบอกเราคืออยากให้เราร่วมบุญกับครูแม้วันนี้เราไม่ได้ร่วมเงินมาแต่เราใช้ใจ ส่งใจมาในการอนุโมทนาบุญเราก็ได้บุญนะคะโอเค เข้าเลยค่ะกับเนื้อเรื่องค่ะว่าทำอย่างไรหนูจึงจะประสบความสำเร็จทำไมหนูถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะครูได้ค้นพบว่านะคะหลายคนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะหลายคนที่อยากจะประสบความสำเร็จแล้วยังไม่สำเร็จจริงๆนะคะวันนี้มีอยู่3ต่อค่ะว่า ถ้าเดือนนี้คุณไม่ลดความอ้วนคุณจะต้องตาย นะไขมันอุดตันในเส้นเลือดหรือหัวใจตีบตันหรือเส้นเลือดอุดตันในสมองตายซิไงแกเลย เดือนนี้คุณต้องลดความอ้วนให้ได้5กิโล คำถามคือ คุณอยากอยู่ต่อหรืออยากตายคะถ้าคุณอยากตายไม่ต้องลดค่ะ ทันไหมไม่เป็นไรค่ะ ทันไหมคะ นั่นคือการตัดสิน มาแล้วนะคะ เย่ ใครเห็นครูพิมพ์หน่อยนะคะ โอเคทุกคนสุดยอดมากนะคะขอบคุณทุกการอธิษฐานจิตให้ไลฟ์ครูติดนะคะในวันนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายจริงๆนะคะ ต่อนะคะ นะ เมื่อเราทำสิ่งที่ดีค่ะ แน่นอนค่ะบางครั้งอาจจะมีอุปสรรค หรือ ทางที่เดินไปมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบแบบที่เราเคยเดินค่ะ เหมือนกันค่ะทุกการเดินทางของครูก็มีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแต่ครูไม่ได้คิดว่ามันคือปัญหามันคือสิ่งที่เราจะต้องเดินก้าวข้ามผ่านแค่นั้นเอง เมื่อกี้นะคะครูพูดถึงการตัดสินใจนะคะครูเชื่อว่าครูยกตัวอย่างเห็นภาพชัดเจนค่ะวันนี้เมื่อกี้ครูถามต่อว่าถ้าวันนี้คุณหมอบอกว่าภายในเดือนนี้คุณต้องลดน้ำหนัก 5-10 กิโลถ้าคุณไม่ลดเตรียมตัวเข้าโรงได้เลย คำถามคือคุณจะตัดสินใจอยู่ต่อหรือตายคะ พิมพ์ค่ะ พิมพ์ และครูได้ค้นพบว่า มนุษย์โดยทั่วไปค่ะเขาจะตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างฉับพลัน ค่าเฉลี่ย 90% เมื่อเขาถึงจุดตายค่ะ ถ้ายังไม่ถึงจุดตายยังไม่ใช้คำว่าตัดสินใจค่ะ 10% นี้ไม่ต้องรอให้ถึงจุดตายคิดได้เปลี่ยนแปลงเอง นะคะ 10% เท่านั้นนะคะที่ไม่ต้องรอให้ถึงจุดตายคิดได้เปลี่ยนแปลงเองแต่90%คุณกำลังเป็นเหมือนคนทั่วไปคุณไม่ต้องซีเรียสเพราะอดีตคุณตาก็เคยเป็น แต่เมื่อครูได้ล่วงรู้ความลับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะถ้าคุณไม่ตัดสินใจจริงๆที่จะพลิกชีวิตจริงๆคุณไม่มีทางได้ Go Map ค่ะ คุณไม่มีทางได้แผนที่ทองคำค่ะ คุณจะได้แค่ แผนที่ปลอมค่ะ โอเคไหมถ้าถาม หนูถามครูว่าทำไมหนูถึงไม่ประสบความสำเร็จครูบอกว่าคุณได้แผนที่ปลอมค่ะคุณตอบตัวคุณได้ว่าคุณตัดสินใจทำมันจริงๆหรือเปล่าคุณตัดสินใจที่จะบวกจริงๆไหม 100% คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจริงๆจริงๆของจริงๆจริงๆหรือเปล่าคุณตอบตัวเองได้คุณไม่ต้องมาเล่าให้ครูฟังว่าอุ๊ยหนูดูคลิปครูมา2 ปีคำนี้มันจะไม่หลุดจากคุณค่ะถ้าคุณยังบอกว่า หนูอยากถูกหวยแต่มันไม่ถูกหนูอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่มันยังไม่มาคืออะไรพวกนี้คุณจะไม่มาพูดหรอคะนั่นบ่งบอกถึงความคิดที่คุณยังไม่ได้บวกจริงๆเลย ก็ครูบอกให้คุณบวกกับเบิกบานคุณยังบอกคุณทำไม่ได้แล้วบอกคุณบอกว่าคุณดูคลิปครูแถวบ้านครูเรียกว่าไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ตัดสินใจค่ะ คุณแค่อยากแต่คุณไม่รับผิดชอบด้วยการไม่ตัดสินใจจงทำตัวต่อไปค่ะ รอถึงจุดตายค่อยเปลี่ยนค่ะ คุณมีอยู่แค่2อย่างค่ะจุดตายค่ะได้ไปต่อกับตายค่ะมีแค่นั้น โอเคไหมคะ ถามตัวเองค่ะวันนี้ตอนที่1คุณผ่านได้หรือเปล่า ยังไม่ต้องไปตอนที่2เลยนะ ยังไม่ต้องไปตอนที่2เลยนะที่คุณไม่ประสบความสำเร็จตอนที่1ค่ะชัดเจนเลยคือตัดสินใจย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า90%ไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่ะรอถึงเส้นจุดตายค่ะแน่นอนค่ะหลายคนถามว่าก็หนูไม่ได้ลำบากเท่าครูหนูไม่ได้เหลือเงินติดตัว20 บาทเท่าครู อย่าลืมนะคะทุกคนมีจุดตายของตัวเองเสมอค่ะ อย่ารอวันที่อาจจะไม่มีโอกาสวันที่คุณเจอโอกาสอาจจะเป็นวันที่คุณไม่มีแขนไม่มีขาแล้วก็ได้ค่ะ นึกออกไหม อ่ะแล้วแต่ค่ะครูยกตัวอย่างเห็นภาพง่ายเหมือน